มาแล้วมาแล้ว โอ้โหวัตถุดิบเยอะแยะมากมายเลยวันนี้แม่จะทำอะไรนะ โอ้เธออยู่บางแคเธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่พอแล้วเอาแค่นี้วันนี้ไก่ตัวใหญ่ขนาดนี้แม่จะทำอะไรแม่ตื่นเต้นมากเลยนี่ ดูไก่ของแม่ก่อนใหญ่มากวันนี้มาแบบอลังการงานสร้างแบบเยอะแยะมากมายวันนี้แม่จะทำข้าวมันไก่เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบข้าวมันไก่สูตรของแม่อันนี้เป็นสูตรเฉพาะนะเดี๋ยวลองดูแล้วลองทำกันดูว่ามีอะไรบ้างอันดับแรกเลยต้องมีไก่ข้าววันนี้แม่ใช้สองชนิดเป็นข้าวหอมข้าวหอมอ่อนข้าวหอมใหม่นี่นะกับข้าวสาวให้เหตุผลที่แม่ต้องใช้ข้าวสองอย่างเดี๋ยวมาค่อยบอกตอนนี้แนะนำวัตถุดิบก่อนอันนี้ในส่วนของไก่กับส่วนของข้าวส่วนของน้ำซุปก็จะมีฟักกระเทียมจีนรากผักชีแล้วก็เกลือซีอิ๊วขาวหอมแดงพริกไทยเม็ดขิงแก่อันนี้ในส่วนของน้ำซุปในส่วนของน้ำจิ้มก็จะมีนี่เลยกระเทียมไทยรากผักชีพริกสวนใหญ่พริกจินดาแดงกระเทียมดองเต้าเจี้ยวเครื่องปรุงก็มีน้ำตาลมะพร้าวน้ำมะนาวขิงซอยขิงแม่ใช้สองชนิดสังเกตไหมว่าอันนี้ในส่วนของน้ำจิ้มแม่จะใช้ขิงซอยอ่อนอ่อนอ่อนลงมานิดนึงต้นหอมเอาไว้โรยน้ำซุปหนูดูนะสูตรนี้ทำกินก็ได้ทำขายก็ได้ถ้าทำกินหนูก็ย่อส่วนลงมาแต่แม่วันนี้แม่ทำเลี้ยงทั้งหมู่บ้านเลยแม่เลยทำเยอะๆเลยให้หนูเผื่อไปทำขายเดี๋ยวเรามาส่วนเอ้ยมาส่วนมาทำส่วนน้ำซุปเอาไก่ไปต้มกับน้ำซุปก่อน
Okay.
เริ่มจากฟักเลยนะโอ้ยมันเยอะมันแยะไปหมดเลยแต่จริงๆแล้วไม่ยากหรอกตอนนี้มันมีสามส่วนไงเขาให้แม่ทำหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการหุงข้าวหรือการต้มไก่กับน้ำซุปหรือน้ำจิ้มใช่ป่ะมันก็เลยดูเยอะนี่แต่จริงๆแล้วถ้าทำขายนะโอ้โห สุดยอดสูตรนี้ เอ่อข้าวมันไก่เนี่ยสูตรมันเยอะมากเลยเอ่อระดับอาจารย์และโหบรมอาจารย์เยอะมากเลยเขาทำอร่อยอร่อยโดยเฉพาะพวกคนจีนอ่ะเขาจะทำแบบเอาลงไปผัดไปคั่วไปอะไรอย่างนี้แต่อันนี้สูตรของแม่สูตรคนไทยแบบบ้านๆแบบคนตจวทำอ่ะทำกินเยอะๆทำเลี้ยงแขกเยอะๆทำขายอ่ะแล้วแต่หนูจะชอบ สูตรไหนหนูก็เลือกทำเอาถ้าชอบสูตรของแม่หนูก็ทำตามแม่นะลูกนะ นี่ในส่วนของน้ำซุป หนูก็ปอกฟักเหมือนแม่อย่างนี้เลยนะ ข้าวมันไก่ของแม่เนี่ยมันเป็นสูตรผสมผสานนะเมื่อก่อนเนี้ยแม่ไปอยู่สิงคโปร์มานะเขามีสูตรไหหลำแต่วันนี้แม่สูตรหำไหลลูก แล้วก็ขิงแม่มีวิธีปอกขิงนี่ เมื่อก่อนนี้แม่เห็นแม่แม่ของแม่นะยายทุมอ่ะ เขาปอกขิงบอกโอ้โหแม่นี่สุดยอดจริงๆหนูไม่ต้องใช้มีดนะหนูใช้อันนี้จะใช้ทางนี้ก็ได้จะใช้ทางนี้ก็ได้ถ้าขิงอันมันใหญ่นี่เนี่ยหนูก็ดึงอย่างนี้เลยเห็นไหมเนี่ย
Okay.
โอ้ง่ายนิดเดียว ถ้าเกิดหนูไปใช้มีดอะมีดบาดมือนะมันลื่นนะ ได้ในส่วนของขิงแล้ว รากผักชีสิคะอันนี้ส่วนน้ำซุปนะ เราเริ่มจากการทำน้ำซุปก่อนเราเตรียมวัตถุดิบให้ครบแล้วก็หันมาทำน้ำซุปเพราะว่าน้ำซุปเนี่ย เดี๋ยวมันต้องเอาไปหุงข้าวด้วย กระเทียมจ้า หอมแดงจ้า นี่นะเดี๋ยวแม่จะไปล้างเดี๋ยวเราไปต้มน้ำซุปกัน เดี๋ยวเรามาต้มน้ำซุปรอเพราะว่าส่วนเนี้ยเราต้องรอไก่สุกเดี๋ยวเราต้องเอาน้ำซุปอันเนี้ยไปหุงข้าวด้วยอ่า
Okay.
แม่ตั้งน้ำรอหนูไว้ใส่ตรงนี้ลงไปเลยนะว้าว อันนี้เป็นสูตรของแม่นะหนูลองทำดูรับรองอร่อยไม่แพ้ใครเลยล่ะใส่เกลือลงไปจ้าซีอิ๊วขาวจ้า พริกไทยจ้า จากนั้นหนูต้มไก่ลงไปเลยโอ้โหไก่แม่ ไก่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 วันนี้แม่ใช้ไก่เนื้อถ้าเกิดหนูอยากได้ไก่อะไรไก่สมุนไพรไก่ไทยไก่อะไรก็แล้วแต่นะวันนี้แม่ทำเป็นอารมณ์แบบเราทำขายอะ แม่ใส่โอ้โหตัวขนาดนี้ แม่ล้างเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ออกปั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 กตูดไก่กระตุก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 ออกมาเลยฝาหม้อก็มาช่วยซื้อฝาหม้อให้หน่อยนะหลายเทปแล้ว มีแต่หม้อฝาหาย เราตุ๋นไปเรื่อยๆหรือว่าเราต้มไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฟองมันจะมาใช่ไหมหนูก็ค่อยละเมียดตักฟองมันออกน้ำซุปเราจะได้ใส่เดี๋ยวเราเอาไปหุงข้าวอ่ะข้าวมันจะได้ไม่แฉะนี่ช่วงรอไก่สุกแม่มีเรื่องเล่านะนี่วันก่อนข้างบ้านแม่เขามีงานศพแม่รีบแต่งตัวเลยนะแม่รีบไปเลยกลัวไม่ทัน
ไม่ทันพระสวด
กลัวไม่ทันกระเพาะปลา โอ้ยตักน้ำเยอะเลยโอ้ย โอเคได้แล้วเป็นหนึ่งเรื่องอ้าวได้แล้วไปเราไปทำน้ำจิ้มรอเลยเดี๋ยวพอสักพักเราค่อยมาเอาน้ำซุปไปหุงข้าวในส่วนของน้ำจิ้มแม่ขออธิบายง่ายๆนิดนึงนะรับรองสูตรนี้หนูไปทำดูอย่างนี้เลยหนูคิดถึงอารมณ์ซีฟู้ดก่อนหนูใส่กระเทียมไทยลงไป
Okay.
หนูใส่รากผักชีลงไป อันนี้อันนี้นะขอบอกนะไม่ได้คุยนะ อร่อยอร่อยมากในชีวิตเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่ง รากผักชีตำ กับกระเทียมไปก่อน เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกใจเย็นๆเดี๋ยวมีอีก ตำรากผักชีกับกระเทียมไทยให้แหลกพอประมาณหลังจากนั้นหนูใส่ขิงลงไปเลยจ้านี่
Okay.
ใส่ขิงซอยลงไปขิงอะใส่ขิงลงไป แล้วหนูก็โขลกให้มันเข้ากัน จากนั้นหนูใส่ส่วนใหญ่ลงไปนะเผ็ดมากเผ็ดน้อยเอาที่หนูสบายใจ แต่แม่ชอบรสจัดๆ แล้วหนูก็หยอกเกลือลงไปเลยเด้อ ตำกุ๊กกิ๊กตำกุ๊กกิ๊ก อันนี้นะคิดถึงอารมณ์น้ำจิ้มซีฟู้ดเลย หนูใส่อันนี้ลงไป น้ำมะนาว น้ำมะนาว น้ำตาล นี่ หนูก็คนให้มันเข้ากัน เต้าเจี้ยวจ้า นี่นะ ทำไมไม่ยกมาใกล้ๆ น้ำกระเทียมดองหนูใส่ลงไป ที่แม่ไม่ใส่น้ำปลาน่ะแม่ได้ความเค็มจากเต้าเจี้ยวกับเกลือที่เราใส่ลงไปนะอย่าใส่น้ำปลานะเดี๋ยวมันคาว
Okay.
จากนั้นเรามาซอยขิงใส่แล้วก็นี่กระเทียมโทน ที่เราเอาน้ำมันไปปรุง เมื่อกี้นี้นะ หนูก็เอาเม็ดมันเนี่ยกระเทียมดองอ่ะไม่จำเป็นต้องใช้กระเทียมโทนอะไรของเหมือนแม่หรอกหนูก็กระเทียมดองทั่วไปก็ได้ อ่าหนูก็ซอยพริกจินดาโรยลงไปนะ เสร็จแล้วน้ำจิ้มต่อไปก็หุงข้าวถ้าหนูใช้ข้าวหอมอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวไปต้มเออเดี๋ยวไปหุงกับน้ำซุปมันก็จะแฉะแล้วก็จะอ่อนตัวเกินไปแม่จะใช้อัตราส่วนข้าวหอมสาม ข้าวเสาให้นะหนึ่ง หนึ่ง สองโอ้โหนี่ก็ได้เยอะแยะแล้วหุงกินทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย สาม อันนี้หนึ่งส่วน จากนั้นเดี๋ยวเราไปซาวข้าวล้างข้าวให้สะอาดแค่นั้นแหละ ซาวสองน้ำเนาะล้างข้าวให้สะอาดเดี๋ยวซาวนานนะเดี๋ยวข้าวบานเรารีบไปตักน้ำซุปหุงข้าวกันดีกว่าไป หนูก็ตักนี่เลย น้ำซุปที่เราต้มเมื่อกี้เนี่ยยกเว้นฟักนะใส่ขิงใส่ หอมใส่กระเทียมอะไรใส่ลงไปได้เลยในในในหม้อนะหม้อข้าวหนูอะ อ่ะเดี๋ยวเราไปหุงข้าวกันน้ำก็เหมือนหนูหุงข้าวทั่วไปเนี่ยเอาสมมติว่าหนูหุงข้าวหอมใส่ครึ่งหนึ่งแต่วันนี้หนูผสมกับข้าวอันนั้นลงไปหนูก็ใส่น้ำเพิ่มไปอีกนิดหนึ่งน้ำก็เปลี่ยนจากน้ำธรรมดาเป็นข้าวมันโอเค เออเปลี่ยนจากน้ำธรรมดามาเป็นน้ำซุปแค่นั้น อย่าลืมกดมะข้าวลงนะแม่ประจำเลยหุงข้าวแล้วลืมสีส้มกับสีแดงมันคล้ายกันโอ้โหบ่อยเลยค่ะ โอ้โหตึงตึง
หมายถึงไก่
เฮ้อ หูแม่ <laughs> เปล่าหรอกหูแม่ดีนะไม่ใครนินทาแม่ได้ยินนี่ไก่โอ้โห ตึงเป๊ะอะตึงเป๊ะอะ ข้าวแม่สุกแล้วจ้า โอ้หอมขิงมากเลยสดชื่นมากเลยอืมสวยงามตามท้องเรื่อง คิดดูเถอะไก่มันใหญ่ขนาดไหน แม่ต้องใช้แบบนี้เลยว้าว เสร็จแม่แม่อาชีพเก่าแม่ จับไก่ข้างวัดขายมานี่ ดูเขียงก่อน เอา เฮ้ยไม่ไหวแล้วข้าวมันไก่แม่ไม่ขายแล้วที่บางแคแม่จะไปขายสิงคโปร์แล้วลูกว่าจะเสร็จทะลึ่งไม่เข้าเรื่องเขาให้ใช้ไก่ตัวน้อยๆแม่ก็นี่เลยจัดใหญ่จัดเต็มอ่ะมาตอนนี้ไก่นะไม่เท่าไหร่ดูเขียงแม่ดิฮัลโหล ก๊อกก๊อกไก่ไก่ไก่มีไข่อยู่ไหมโอ้ยร้อนมีไข่อยู่ไหมเนี่ยมีไข่อยู่ไหมโอ้ไม่มีใครอยู่โอ้เล่นอะไรเนี่ยมาทำไก่ดีกว่าเร็วลูกค้ารออยู่เอาแล้วนะ แม่จะกินแล้วนะ ข้าวมันไก่โอ้โหมาดูใกล้ๆ เดี๋ยวมาจัดใส่จานกันเลยนะนี่เลยแม่เลาะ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 โอ้ยแม่ชอบกินส่วนน่องหนูชอบกินส่วนไหนก็เอาส่วนนั้นนะนะส่วนที่เหลือแม่ก็ไปเก็บใส่หม้อรอลูกค้าสั่ง โอมาเถิดนะกะไลแม่มา โอมาเถิดนะกะไลแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่มาไวเลยโอ้โหตั้งใจทำหนูต้องตั้งใจรอแม่นะนี่เลยเดี๋ยวโรยพริกไทยลงไปนิดนึงในน้ำซุปของแม่เสร็จแล้วเห็นไหมข้าวมันไก่สูตรหำไหลของแม่นะโอ้โหนี่เลยดูหนังไก่กรอบกรอบแม่การันตีด้วยการตุ๋นแบบของแม่นะแม่จะกินแล้วนะโอ้โหน้ำจุ้งน้ำจิ้มขอคำเดียวเท่านั้นนะนะแม่จะรีบไปแล้วรถไฟจะมา
Okay.
คำใหญ่ๆ อืม ช้อนกลาง สาวช้อนกลางมาโอ้ยนี่เลยแม่บอกเลยคำแรกที่กินเข้าไปไก่มันนุ่มแล้วหนังไก่มันกรอบอ่ะไม่รู้มันเป็นยังไงแล้วอร่อยอร่อยอ่ะอันนี้เด็ดแน่นอนน้ำจิ้มแม่มาทุกรสมีเปรี้ยวมีเค็มมีหวานหอมเต้าเจี้ยวหอมน้ำกระเทียมดองแล้วมีรสชาติกระเทียมดองที่มันกรึบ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 ที่แม่สับใส่ลงไปแล้วก็มีขิงโอ้โหฟินเวอร์ข้าวของแม่นุ่มนุ่มมันไม่เละสักทีเดียวสูตรของแม่เนี่ยแม่เอาข้าวผสมแล้วก็แม่เอาน้ำซุปที่เราต้มไก่ที่มันยังไม่แตกมันจนเกินไปแตกแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหแล้วเอาไปหุงฟินเวอร์อะข้าวมันไก่อ่ะมันต้องตัดเลี่ยนด้วยแตงกวาแม่บอกเลยว่าเมื่อเช้าแม่ไปตลาดนัดไม่ทันลูกวันนี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะแต่รับรองสูตรที่แม่ให้เนี่ยเทคนิคที่แม่ให้เนี่ยหนูตั้งใจทำดูทำกินก็ได้ทำขายก็รวยอร่อยอร่อยได้สูตรเด็ดเคล็ดลับกันไปเรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะให้กำลังใจแม่ด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แม่ด้วยนะบ๊ายบายช่องกับข้าวกับตากับกับข้าวกับแม่ครัวตัวดีไปแล้วนะกด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะบ๊ายบาย